สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel นะครับ ก็ก่อนอื่นนี่ขอชี้แจงนะครับ ว่าช่วงนี้นี่การเดินทางท่องเที่ยวของผมนี่ก็ชะลอลงไปนะครับ จากการที่มีไวรัสโควิด สิบเก้า นี่ระบาดนะครับในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับทำให้คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปแรกครับที่ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่าเรื่องประวัติของนักฟุตบอลเก่าๆในอดีตนะครับ ซึ่งฟุตบอลเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชื่นชอบพอสมควรนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง MarkMetalFootballTravel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปแรกครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงนักฟุตบอลคนนี้ครับ นักฟุตบอลที่มีผมยาวสลวยสวยเก๋นะครับ และก็กล้ามแขนนี่เป็นมัดๆนะครับ คนนั้นก็คือทางด้านของเคลาดิโอ คานิเกียนะครับ หรือว่าฮิปปี้อาร์เจนไตน์นะครับ นักฟุตบอลชื่อดังชาวอาร์เจนตินาครับ ซึ่งโด่งดังในช่วงยุค เก้าสิบ นะครับ ประวัติของคานิเกียเนี่ยครับเขาเกิดในเมืองเฮนเดอร์สันครับ เมืองเล็กๆในประเทศอาร์เจนตินาครับ ฝึกฝนฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กๆครับ ก่อนที่จะได้เข้าร่วมทีมเยาวชนของทีมริเวอร์เพลทนะครับ ซึ่งเป็นสโมสรชื่อดังของประเทศอาร์เจนตินานะครับ ที่นี่เนี่ยเขาได้ฝึกฝนฝีเท้านะครับ จนเรียกว่าเก่งกาจครับ สุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยได้ย้ายไปค้าแข้งยังนอกประเทศครับ ซึ่งบินไปไกลที่ประเทศอิตาลีนะครับ ไปอยู่กับสโมสรเฮลัสเวโรนาก่อนที่จะไปเข้าตาทางด้านของทีมอตาลันตาครับ ซึ่งซื้อตัวเขาไปร่วมทีมนะครับ และที่อตาลันตานี่เองครับ คานิเกียนี่ใช้ฟอร์มใช้แววฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับ และกลายเป็นนักเตะตัวหลักของอตาลันตาพาอตาลันตานี่สามารถไปเล่นฟุตบอลถ้วยยุโรป หรือยูฟ่าคัพได้สำเร็จนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากอิ่มตัวชีวิตที่อิตาลีเนี่ยเจ้าตัวนี่ก็กลับมาที่อาร์เจนตินาครั้งหนึ่งครับที่โบคาจูเนียร์นะครับ ซึ่งก็ได้ร่วมงานกับเดียโก้มาราโดน่าครับซึ่งเป็นเพื่อนซีครับคู่หูของเขาทั้งในทีมชาติและก็สโมสรนะครับ แม้ว่าเขาจะเคยเล่นให้กับทีมริเวอร์เพลทมาก่อนครับ ซึ่งเป็นคู่รักคู่แค้นของโบคาจูเนียร์แต่แฟนโบคาจูเนียร์นี่ก็ไม่ถือนะครับ เพราะว่าเขาโชว์ฟอร์มได้ดีจริงๆครับ หลังจากนั้นในช่วงบั้นปลายอาชีพค้าแข้งเนี่ย เจ้าตัวได้ไปเล่นให้กับทีมในลีกสกอตแลนด์ครับกับดันดีครับก่อนที่จะย้ายไปเล่นให้กับกลาสโกเรนเจอร์สองฤดูกาลครับ ที่กลาสโกเรนเจอร์นี่เองครับ เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่าง โดดเด่นเลยทีเดียวครับ โดยทำประตูไปได้ไม่น้อยเลยนะครับ ถึง สิบเจ็ด ประตูครับ เป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนบอลเรนเจอร์นะครับ และก็พาทีมเนี่ย คว้าแชมป์ ลีกในสกอตแลนด์ครับ รวมถึงแชมป์บอลถ้วยของสกอตแลนด์ครับ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์บอลถ้วยสกอตติชคัพ แล้วก็แชมป์บอลถ้วยสกอตติชลีกคัพนะครับ กลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลในถิ่นไอบร็อกซ์พาร์คนะครับ และก็ได้มีโอกาสลงเล่นดาร์บี้แมตช์นะครับ ทำศึก แห่งศักดิ์ศรีกับทางด้านของกลาสโกเซลติกของ ในศึกโอเฟิร์มดาร์บี้นะครับ ซึ่งเป็นศึก ของคู่ปรับแห่งประเทศสกอตแลนด์นะครับ ถือว่าชีวิตในช่วงบั้นปลายชีพของเขานี่ก็มาประสบความสำเร็จนะครับกับทีมกลาสโกเรนเจอร์นะครับ ส่วนเส้นทางในทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ย คานิเกียเริ่ม ติดทีมชาติในช่วงปลายยุค แปดสิบ นะครับ ก่อนที่จะได้ลุยฟุตบอลโลกในสองสมัยครับ คือฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในสองสมัยเลยนะครับ โดยประสานงานกับ เดียโก้มาราโดน่าได้อย่างเร้าใจนะครับ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย ทั้งคานิเกียแล้วก็มาราโดน่าประสานงานกันจนพาอาร์เจนตินาเนี่ยเข้าชิงไป เจอกับทีมชาติเยอรมันนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยแพ้เยอรมันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งทางด้านของคานิเกียเนี่ยไม่ได้ลงเล่นในนัดชิงนะครับ เนื่องจากติดโทษแบนนะครับ กลายเป็นแค่ผู้ชมนะครับ ซึ่งเจ้าตัวยอมรับในภายหลังว่ารู้สึกผิดหวังอย่างมากนะครับ ซึ่งภาพที่เราได้เห็นบ่อยๆนี่ก็คือภาพที่คานิเกียกับมาราโดน่านี่มักจะกอดกันนะครับ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่หูคู่ซีครับ คานิเกียเนี่ยเรียกว่าเปรียบมาราโดน่าก็เหมือนพี่ชายแท้ๆของเขานะครับ ส่วนมาราโดน่าเนี่ยก็เปรียบคานิเกียเปรียบ เหมือนดั่งน้องชายแท้ๆของเขานะครับ นี่คือความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในสนามหรือว่านอกสนามนะครับ ทั้งคู่เรียกว่าเป็นคู่ซีนะครับ จนบางครั้งเนี่ยภรรยาของ คานิเกียเนี่ยยังแอบคิดว่ามาราโดน่าเนี่ยแอบชอบในตัวสามีของเธอด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยใกล้ชิดกันอย่างมากนะครับ นี่คือเรื่องราวของคานิเกียครับ ต่อมานี่เป็นเรื่องราวในช่วงฟุตบอลโคปาอเมริกาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งชิลีเนี่ยเป็นเจ้าภาพ ในรายการนี้คานิเกียทำประตูไปสองประตูนะครับ ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ โดย มีส่วนร่วมครับในการพาทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ย ก้าวเข้าไปคว้าแชมป์นะครับ ในการเล่นรอบชิงเนี่ยเขาจะเล่นกันแบบแบ่งกลุ่มนะครับ ซึ่งยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีการเล่นแบบชิงชนะเลิศแบบสองทีมนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นอาร์เจนตินาครับที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในสี่ทีมนะครับคว้าแชมป์ไปครับ ยุคนั้นเนี่ยก็จะมีทางด้านของเดียโก้ซิเมโอเน่นะครับ กุนซือของทีมแอตเลติโกมาดริดคนปัจจุบันนะครับ รวมไปถึงบาติโกครับ กาเบรียลบาติสตูต้าเป็น แกนหลักของทีมในชุดนั้นนะครับ เส้นทางของคานิเกียกับทีมชาติเนี่ยดูค่อนข้างสดใสครับ หลังจากจบฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่อิตาลีครับ ก็มาคว้าแชมป์ฟุตบอลโคปาอเมริกา ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และฟุตบอลโลกที่สหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เจ้าตัวก็ยังเป็นกำลังหลักนะครับ แม้ว่าจะไปได้ไกลที่สุดแค่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก็ตามนะครับ เพราะว่าอาร์เจนตินาของคานิเกียเนี่ย แพ้กับโรมาเนียครับ ทีมจากยุโรปตะวันออกครับ ไป สามประตูต่อสอง ในนัด รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเส้นทางของคานิเกียเนี่ยกลายเป็นจุดแตกหักกับทีมชาตินะครับ เนื่องจากว่าการเข้ามาของ ดานิเอล พัสเรล่านะครับ ซึ่งเป็นกุนซือของอาร์เจนตินาครับ ต้องการจัดระเบียบนะครับ สั่งให้นักเตะอาร์เจนตินาทุกคนนะตัดผมให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าต้องการเรื่องระเบียบวินัยแต่คานิเกียเนี่ยปฏิเสธนะครับ ไม่ยอมตัดผมอันยาวสลวยสวยเก๋ของเขาทิ้งครับ ทำให้พัสเรล่าเนี่ยตัดสินใจหั่นชื่อของคานิเกียทิ้งครับ และก็คานิเกียเนี่ยอด ไปบู๊โชว์ฝีเท้าในศึกฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ แต่แล้วเขาก็กลับมาอีกครั้งครับในฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ที่เวิลด์คัพฉบับเอเชียนะครับ เจ้าตัวกลับมาในยุคที่กุนซือมีชื่อว่ามาเซโล เบียซ่านะครับ แต่ในฟุตบอลโลก สองพันสอง เนี่ยคานิเกียอยู่ในวัยโรยลานะครับ และก็ไม่ได้ลงเล่นเลยสักนัดเดียวนะครับ กลายเป็นแค่ผู้ชมนะครับ และปิดฉากกับทีมชาติไปในเวลานั้นนะครับ ส่วนเรื่องราวนอกสนามนะเจ้าตัวคบหากับมาเรน่าเนนิสนะครับ เป็นชาวอาร์เจนตินาด้วยกันนะครับ ทั้งคู่มีลูกด้วยกันสามคนครับ ก็เป็นลูกชายสองคนแล้วก็ลูกสาวอีกหนึ่งคนนะครับ คบหาดูใจกันเป็นเวลานานครับ ก่อนที่จะตัดสินใจเลิกกันครับในปี สองพันสิบเก้า นะครับ โดยคานิเกียไปคบหากับ โซเฟียโบเนลลี่นางแบบชาวอาร์เจนตินาซึ่งอายุเพียงแค่ ยี่สิบหก ปีครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ หากชอบก็อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ